คงจะต้องต้องแต่ก็คงเป็นไปตามกาล
ฮะฮะ
เพราะอย่าง
เอาเอาเอาหน้าถ้าอาทิตย์หน้าน้ำมันท่วมอะไรจริงๆเนี่ยท่านประธานโครงการก็อาจจะบอกว่าก็เอาเท่านี้แหละแล้วก็ไปสอบเลยอะไรประมาณนั้นเนาะก็ มันมีวิธี เนาะถึงเราจะไม่ใช่ประชากรไทยก็ตามแต่ แต่ว่า เรามีวิธีแก้ไข ถึงประชากรไทยจะนำตาปึกๆมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง นะซึ่งในที่สุดหัวหน้าพรรคเขาได้เป็นนายกแล้วนะ แต่ว่าถูกปลดในฐานะที่ไปทำกับข้าว ตายไปแล้ว เออ โอเค อาจารย์ครับ เมื่อเช้านี้นั่งอยู่ในกลุ่มนั้น แล้วก็พูดกันถึงเรื่อง สัมผัสเรือน สัมผัสแย่ง สัมผัสชิง สัมผัสแย่งชิง แล้วแล้วผมผมอธิบายตรงนั้นเนี่ย
สัมผัสพิศวาส
อาจารย์หลายคนบอกอุ้ยเข้าใจเข้าใจเข้าใจเพิ่งเข้าใจนี่แหละอะไรประมาณนี้ แล้วท่านก็เสนอแนะว่าให้ผมพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งผมผมขออนุญาต ขอโทษคนที่เข้าใจอยู่แล้วนะว่า โอเค ย้ำเรื่องนี้อีกทีหนึ่งเพื่อ เออจะได้เข้าใจตรงกัน แล้วก็ อาจารย์เอาไปอธิบายกับใครๆเอาไปเขียนบทความอะไรต่างๆลง แล้วก็ ขอโทษอ้างอิงผมได้ <laughs> ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นรองศาสตราจารย์ระดับเก้า ได้สายสะพายแล้วสามสายอ่าเห็นไหม อาจารย์ขอโทษนะ ไอ้ผัดเออมีเพื่อนอยู่อย เออมีมี มีลูกศิษย์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วสามคน มีลูกศิษย์เป็น ประธานรัฐสภาแล้วหลายคน แล้วมีลูกศิษย์ที่กำลังจะเป็นประธานศาลฎีกา อาจารย์ อาจารย์เอ่อ อ่านรัฐธรรมนูญเป็น อาจารย์จำได้ไหมพระมหากษัตริย์ ทรงใช้อำนาจบริหารผ่านทางคณะรัฐมนตรี ใหญ่ที่สุดในคณะรัฐมนตรีคือใคร นายกรัฐมนตรีลูกศิษย์รามเป็นแล้ว พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนิติบัญญัติทาง รัฐสภา ใหญ่ที่สุดใน รัฐสภาคือ ประธานรัฐสภา คนปัจจุบันไม่ใช่ สมศักดิ์มันจบ ขอนแก่น สมศักดิ์เจียรสุรนนท์ แต่คนที่แล้ว นายชัยชิดชอบ จบที่นี่ ผมสอน แล้วท่านมานั่งเรียนอย่างอาจารย์เนี่ย มาเรียน ทุกครั้งที่ผมสอน พี่ชัยไม่เคยขาด มันมาให้ยาหอมว่าโอ้ เรียนกับอาจารย์สนุกได้ความรู้อะไรประมาณนั้นนะนะ พวกนี้เป็นพวกที่ทำตามคำโบราณคือชมครู ให้ชมต่อหน้า และชมอะไรชมลับหลัง ขี้ข้า เพราะเดี๋ยวมันจะเหลิง ครูไม่เหลิง ประมุขฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรี ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติคือประธานรัฐสภา ประมุขฝ่ายตุลาการคือ ประธานศาลฎีกาเก่งมากครับอาจารย์เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยถามว่าประมุขฝ่ายตุลาการคือใครเนี่ย ตอบได้ทันทีเลยคือประธานศาลฎีกา แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ศาลมีมากมาย ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองสูงสุดศาลนู่นศาลนี่ นะแต่ผมถามแล้ว ลำดับหนึ่งของศาลคือศาล ฎีกา ศาลฎีกาเนี่ย ลูกศิษย์รามยังยังไม่ได้ยังไม่เป็นยังไม่ถึงเวลา แต่มีคนมาบอกผมว่า เป็นแน่เพราะว่า เขาเรียงลำดับกันไว้แล้ว แล้วศาลเป็น ข้าราชการ ประเภทเดียวที่ ไม่มีการกระโดดข้ามหัวกัน ข้าราชการที่กระโดดข้ามกัน เป็นอย่างยิ่งคือข้าราชการกระทรวงใดใครทราบไหม เออไม่ใช่ศึกษาธิการ มหาดไทย วันหนึ่ง ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนหนึ่ง ขึ้นมารับตำแหน่ง ผู้สื่อข่าวมันไปถามว่าท่านท่าน ไปตรวจไส้เลื่อนยัง โรคไส้เลื่อน ผมถามว่าทำไมมันต้องไปถามเขางั้น เขาบอกว่าสัตวแพทย์ที่ลพบุรี รายงานว่า ลิงที่ศาลพระกาฬที่เป็นตัวผู้นะ ทุกตัวเลยเป็นไส้เลื่อน เพราะลิงพวกนี้แม่งกระโดดทั้งวัน โดดโดดกระโดด ปลัดกระทรวงคนเนี้ยกระโดดข้ามคนมาสิบสี่คน เพราะนั้นมันเป็นไส้เลื่อนได้แค่ อาจารย์ พูดเรื่องโน้นเรื่องนี้จนอาจารย์เจ้าของเรื่องเขาลุกไปห้องน้ำละดีละที่ไปห้องน้ำเราก็พูดซะเลย เออ คือคือคืออย่างนี้อาจารย์ครับ สัมผัสเลือนสัมผัสแย่งสัมผัสชิงเนี่ย แม้จะไม่ ผิดฉันทลักษณ์ แต่ถือว่าเป็นตำหนิ ของกลอนที่ค่อนข้าง ร้ายแรง คือหมายว่าในเวทีแข่งขันกันเนี่ย หากคนใดทำให้เกิด สัมผัสเลือนสัมผัสชิงสัมผัสแย่งเนี่ย โอกาสที่จะชนะเนี่ย มีน้อย เว้นแต่ว่า ไอ้คนที่มันไม่ได้มีตำหนิตรงนี้เนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ความเลยอาจารย์ นะ แต่ถ้าเนื้อหาการใช้คำอะไรต่างๆเนี่ยพอๆกันสัมผัสเลือนจะเป็นตำหนิ สัมผัสเลือนเนี่ย จะเป็นลักษณะจะเป็นลักษณะนี้ครับอาจารย์ครับ มีอาจารย์ คนหนึ่งกรุณาให้ตัวอย่าง เธอเธอเขียนว่า ขอฝากลมบอกครู ขอฝากลมบอกครูว่า ข้าด้อยนัก ขอชมว่า กลอนวรรคนี้เป็นกลอนที่มีสัมผัสใน อยู่สองแห่ง ดีมาก ถือว่ามีลีลาของกลอนดี ลีลาของกลอนดีทำให้เกิดความงามในแง่ของเสียง สัมผัสเสียงสัมผัสคือความคล้องจองขอฝากลมบอกครูว่าข้าด้อยนัก
เล่มที่สองมันมีในใน ที่ส่งฉบับจริงมาในเข้มกว่านี้
ครับครับขอบคุณนะพอดีพอดีเอ่อ
อันนี้ถ่าย
อ่า พอดีอ่าหยิบ แผ่นนี้เนี่ยง่ายกว่า วรรคที่สองเธอเขียนว่าอยากทอถักปักอักษรกลอน หวานหวาน อ่ะอาจารย์ดูนะ ที่บอกว่าสัมผัสเรือนคือตรงเนี้ย พอส่งคำว่านัก เมื่อกี้ผมถามแล้วว่า อาจารย์ต้องการให้สัมผัสกับคำไหน เธอบอกว่า สัมผัสกับคำว่าถักอยากทอถัก โอเค เมื่อรับ ด้วยคำนี้แล้วเนี่ย มันต้องไม่มีเสียงอัก ในคำใดๆอีกแต่บังเอิญ เธอก็ใช้คำว่าปักอักษรทั้งปักทั้งอัก ทั้งอักเนี่ย ถือว่าสัมผัสเรือน สัมผัสเรือน อาจารย์ครับถ้าเผื่อว่า อักเนี่ยมันมามีก่อนถัก อาจจะเป็นคำที่หนึ่งหรือคำที่สองเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกสัมผัสแย่ง หรือสัมผัสชิง แย่งชิงก็คือแย่งชิงมาจาก คำที่รับสัมผัสนั่นนะ อาจารย์ชัดเจนยัง ถ้าใครมาบอกอาจารย์ว่าไอ้อย่างเงี้ยดีมันคล้องจองดีเพราะดีเนี่ยก็จะบอกว่า อาจารย์เข้าใจผิดดีของอาจารย์กับดีของคนอื่นก็ไม่เหมือนกัน นะ ในทำนองเดียวกันวรรค ที่สามที่ส่งมาวรรคที่สี่ นะ เอ่อในนี้เขียนว่าแต่ไร้แววแห่งกวี ที่ ชำนาญ เอ่อ ทำไมอาจารย์ไม่เอา ที่ล่ะอาจารย์เอาอัน แต่ไร้แววแห่งกวีอันชำนาญ โอ้ขอบขอบคุณนะขอบคุณนะโอ้อาจารย์เอาให้ผมชัดๆอ่า ที่เชี่ยวชาญที่เชี่ยวชาญ อาจารย์อาจารย์เอามามาแบบชัด และวรรคที่สี่ อันกรอนการ ผ่านดูยาก หากพาที
เรือน
ผ่านดูยาก คือ อาจารย์ครับคนที่เขียนแล้วก็มีสมบัติเรือนอย่างนี้เนี่ยผมสันนิษฐานได้ว่าประการที่หนึ่ง ไม่ทราบเรื่องสมบัติเรือนว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นตำหนิของกลอนเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น ก็จะเขียนไปเรื่อยๆนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือเผลอไป เพราะฉะนั้น หมด อาจารย์ เออ อาจารย์ฟังดีๆนะ สิ่งที่ถูกต้องเราต้องยืนยัน ถ้าอย่างเราไม่กล้ายืนยันเนี่ย
เราจะถูกยัน
ใครก็จะมายืนยันให้เรา นะพูดง่ายๆผมเอาตัวผมเป็นประกันเลยเห็นเปล่า นะ แล้ว ขอโทษนะครับ มองในแง่บวก อย่างอาจารย์เนี่ย ในชั้นนี้อีกแปดสิบกว่าคนเนี่ยนะครับ เอาไปช่วยกันทำตรงนี้ให้มันกระจ่าง แล้วเพื่อนร่วมรุ่นที่อยู่สาขาต่างๆ แล้วผมสอนร้อยกรองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ย มีลูกศิษย์หลายคนนั่งอยู่ตรงนี้ ก็คงจะยืนยันว่า ผมผมชี้ให้เห็นมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นอาจารย์ระพีครับ อาจารย์อาจารย์อย่าห่วง ว่าเราจะแก้ไม่ได้ เราต้องแก้ได้ ที่ที่หนักหนากว่านี้ก็คือว่า มีคนบอก สัมผัสไม่สัมผัสไม่เห็นเป็นไร นะเพราะฉะนั้นมันก็เขียน ร้อยกรองอย่างนี้ที่เรียกว่าไม่ต้องมีสัมผัสใดๆ
อาจารย์คะที่ที่หนักกว่านั้นคือ ครูภาษาไทยอะค่ะที่ที่ชอบอ้างท่านสุนทรภู่ซึ่งหนูก็พยายามจะอธิบายว่าไม่ใช่เพราะท่านเกิดก่อนฉันทลักษณ์
เออเดี๋ยวอาจารย์ ผมอาจารย์พูดถึงสุนทรภู่ก็ดีแล้ว อาจารย์ไปอ่านกลอนสุนทรภู่ จากไหนๆก็ตามแต่
ค่ะ
แล้วอาจารย์พบตรงไหนมีสัมผัส